การมีปฏิสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดี เป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้ซึ่งกันและกัน พี่ปูไข่ได้แต่พูด แต่ทำไมเวลาที่ไปมีปฏิสัมพันธ์ไปคอมเมนต์แล้ว ไม่เห็นพี่ปูไข่จะตอบกลับคอมเมนต์หนูเลยอะค่ะ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่ปูไข่ขออนุญาตพูดแบบนี้นะ ก็คือในวันที่เราเริ่มต้น พี่ปูไข่ก็เหมือนกัน พี่ปูไข่ก็เริ่มต้นเหมือนกับทุกๆคนเลยนะคะ เราเริ่มต้นในการที่เราทำครั้งแรก ถ้าหากว่าคอมเมนต์ 10 20 30 อันเนี้ยเราตอบไหว เราตอบได้สบายมากเลยนะคะ แล้ววันหนึ่งเราลงกี่คลิป ใช่ไหมคะ เหตุผลนี้แหละนะ บางครั้งที่พี่ปูไข่อาจจะไม่สามารถที่จะตอบคำถาม หรือไม่สามารถที่จะตอบคอมเมนต์ได้ทั่วถึง อันนี้พี่ปูไข่ต้องขอโทษขออภัยจริงๆด้วยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าบางครั้ง การลงคลิปลงโพสต์ลงไลฟ์ของเรา ใต้คลิปบางทีมีเป็นหลักหลายร้อย หลักหลายพัน อันนี้พี่ปูไข่ต้องบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะตอบได้ไหว ตอบได้หมดจริงๆนะคะ แต่ให้ทุกคนรู้ไว้ว่าวันหนึ่งทุกคนก็จะเติบโตขึ้นเช่นกัน แล้วทุกคนจะเข้าใจเหตุผลว่า เอ๊ะ ทำไมได้แต่บอกว่าให้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน แล้วจะทำให้ช่องเปิดค่าการมองเห็นซึ่งกันและกัน และทำไมตัวเองถึงไม่มีปฏิสัมพันธ์กลับเลย ลองคิดดูดีๆ ว่าวันเนี้ยการที่เราติดตามช่องที่เขาอาจจะเติบโตขึ้น หรืออาจจะเป็นช่องที่ใหญ่ๆ แล้วเราได้อะไรจากเขาบ้าง เราได้แนวคิด เราได้วิธีการทำงาน เราได้ how to เทคนิควิธีการ การแก้ไขปัญหา การผ่านอุปสรรค หรือแม้แต่การวางใจ การทำงานต่างๆ เป็นขั้นเป็นตอน มันทำให้เราย่นย่อ และเข้าใกล้ความสำเร็จหรือว่าเป้าหมายได้เร็วขึ้น อันนี้จริง ไม่ทำให้เราเสียเวลาไปเรียนผิดเรียนถูกอีก อันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะคะ อย่ามองแต่ว่าเราจะได้อะไร เราให้แล้วทำไมไม่ให้กลับ mindset นี้ ถ้าหากว่าเรามี mindset ที่จิตใจคับแคบ คิดเล็กคิดน้อย แล้วเราก็ไม่อยากติดตามแล้วแหละ ไปติดตามเพจใหญ่ๆ เขาก็ไม่ได้ติดตามเรากลับ ก็พากันรวมกลุ่มติดตามซึ่งกันและกัน แค่กลุ่มเฉพาะเจาะจงเล็กๆ แล้วพี่ปูไข่ก็ถามว่า แล้วเราจะสามารถขยายกลุ่มเป้าหมายของเราให้เติบโตได้อย่างไร แต่วันนี้ถ้าหากว่าเราติดตามเพจที่เติบโตขึ้น เราติดตามเพจที่ใหญ่ๆ เราก็จะสามารถขยายกลุ่มเป้าหมายได้เติบโตได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเพจใหญ่หรือว่าเพจเล็ก ก็สามารถตอบคอมเมนต์เหมือนกับทุกๆคนเลย ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรมากกว่า ตอบเยอะ ตอบเร็ว ตอบรัว เซสชั่นหมดอายุ เหมือนกันเลย อันนี้คือความจริง และทำไมเพจที่เติบโตขึ้น ทำไมถึงไม่ได้รับอภิสิทธิ์ในการตอบคอมเมนต์เยอะกว่า มองแบบนี้นะ เขาต้องการให้เราพัฒนาตัวเอง พัฒนาคอนเทนต์ เพื่อผลิตผลงานที่ดี ที่สร้างสรรค์ ที่มีคุณภาพ ส่งงานให้กับระบบ และลองมองกลับกัน ถ้าเป็นเพจที่กำลังเริ่มต้น หรือเพจที่ค่อยๆที่จะเติบโตขึ้น ก็สามารถที่จะขยายกลุ่มเป้าหมายให้ค่อยๆเติบโตขึ้น เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าหากว่าเราลองมองมุมกลับ มันไม่มีอะไรที่จะต้องกลับมาคิดเลยว่าเราเสียอะไร แต่ตรงกันข้าม เราซะอีกที่เป็นคนที่ได้ เพราะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในออนไลน์แล้วปุ๊บปั๊บจะเก่งเติบโตแล้วสำเร็จเลย ทุกคนก็ต้องเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน เพราะเราไม่ใช่ดารา เราไม่ใช่คนดัง เราไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ เริ่มต้นมาเหมือนกันหมดเลย การที่จะตอบคอมเมนต์ ก็ต้องยอมรับว่าตอบตามการแจ้งเตือนของกระดิ่ง เจอใครหน้าฟีดทักหมด ไม่เลือกปฏิบัติ พี่ไข่ทักหมด เจอใครไลฟ์สดเข้าไปพูดคุยทักทาย เจอคลิป เจอโพสต์ เจอไลฟ์ เจอใคร พี่ไข่ทักหมด พี่ไข่ไม่เลือกปฏิบัติ จริงๆ การที่เราจะเติบโตบนเส้นทางครีเอเตอร์หรือการทำออนไลน์ได้ เราไม่สามารถเติบโตได้คนเดียว แล้ววันหนึ่งถ้าทุกคนทำได้ไปถึง ทุกคนจะเข้าใจ เพราะเราต้องเติบโตขึ้นทุกคน เปลี่ยน mindset ถ้าเรามี mindset ที่เล็ก ที่แคบ เราก็จะดึงดูดแค่ความสำเร็จเล็กๆ เราไม่สามารถที่จะเติบโต แต่วันนี้ถ้าเรามี mindset ที่เป็นผู้ให้ เรามี mindset ที่ยิ่งใหญ่ เราเป็นคนที่มีจิตใจที่กว้างขวาง ไม่คิดเล็กคิดน้อย เราก็จะดึงดูดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เราก็จะสามารถที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากกว่า ออนไลน์ไม่มีคำว่าใครเก่งกว่าใคร ไม่มีมาก่อนมาหลัง ทุกคนสามารถประสบผลสำเร็จได้ ขอแค่วันนี้เราโฟกัส ทุ่มเท มุ่งมั่น เรียนรู้ ฝึกฝน พัฒนาตนเองไม่หยุด เราก็เป็นคนที่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้เช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ไข่ก็ตอบคำถามให้แล้วนะคะ ขอส่งกำลังใจดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ